ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ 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 ตัวนี้เป็นไดเออร์ W211 ครับ นี่ก็เป็นแผงเลย ถอดไดเออร์มาแล้วครับ ไดเออร์ถอดออก น็อตมันหัวเสีย น็อตหัวเสีย มันสนิมกินด้วยครับ น็อตหัวเสีย มันไม่โฟกัสเลย น็อตหัวมันเสียครับ เลยตัดออกเลย ต้องตัดออก ไม่ตัดออก ออกไม่ได้ น็อตหัวเสีย น็อตหัวมันเสียครับ หัวรูด พูดง่ายๆ หัวมันรูด ต้องตัดออก กับสนิมมันกินด้วยครับ สนิมมันกินด้วย แน่น มันแน่น สนิมมันกิน จะผ่าดูข้างในนี่ครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ สาเหตุของคอมเพรสเซอร์แอร์น็อกนะครับ จะดูแผง แผงด้านเข้าเป็นไงบ้างครับเนี่ย โอ้ สกปรกเต็มเลยครับเนี่ย สกปรกนะครับ แผงสกปรก แล้วผ่าดูข้างในแผงข้างในดีกว่า ผ่าดูแผงข้างในดีกว่า ผ่าดูไดเออร์ มันเป็นอย่างไรบ้าง ข้างในเสียหายมากน้อยแค่ไหน จับยังไงก็ จับยังไง ถ่ายนี่ก่อนดีกว่า นี่แหละว่าซีลไลท์มันดำครับ ซีลไลท์มันหมดสภาพ มันก็ทำให้คอมเราพังได้ครับพวกนี้ ถ้ามันตันเมื่อไหร่มันคอมลงไม่ทัน ก็พังคอมก็พังครับ แต่รู้สึกว่าน้ำมันคอมจะแห้งด้วยเลยทีนี้ นะครับ ตัวซีลไลท์มันดำ มันดูดซับความชื้นเข้าไปในตัวมันแล้ว คือมันตันพูดง่ายๆ ไดเออร์มันตันน้ำมันลงไม่ทัน มันก็พังครับคอม นี่ผ่าดูนะครับให้เห็นว่าโอ้โห ตัวนี้ก็เป็น W211 เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะผ่าดู ข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้รู้สึกว่าจะอยู่ลึก เดี๋ยวผ่าดูก่อนครับผ่าดูก่อน ตัวนี้เห็นแล้วว่ามันซีไลท์มันดำครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะแห้ง แห้งน้ำมันด้วยครับน้ำมันจะแห้งด้วย น้ำมันลงไม่ทันก็ คอมพังครับ เดี๋ยวจะผ่าได้ไอ้ลูกนี้ครับ ไม่มีเลย นี่เป็นอย่างนี้ ตัวนี้ไม่ดำ ตัวนี้ไม่ดำนะครับ ตัวนี้ไม่ดำ ตัวนี้ออก นี่คำๆนะไม่ ตัวนี้ไม่ดำ ตัวนี้ไม่ดำ ตัวนั้นดำ ไม่ดำ ไม่ครับ ไม่ดำนะครับ ไม่ดำ ตัวนี้ถือว่าดีอยู่ แต่ตัวนี้น่าจะแผงรั่ว แผงรั่ว แผงรั่ว แผงติดรถมาครับอันนั้น ตัวนี้แผงติดรถมา คือมันหมดสภาพ ตัวนี้ถือว่าไม่เลวร้ายครับ แต่ตัวนั้นเมื่อกี้ดำเมี่ยมเลย โอเค